มาอีกอุ้มหนึ่งแล้ว บรรยากาศก็จะแดดเปรี้ยงๆหน่อยนะคะ นั่งอยู่บนรถ โน่นนะคะ นั่งดูข้าวโพดนะคะ นั่งอยู่ข้างบนนะคะ นั่งรับลม อยู่ เราอยู่บนรถนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างบนนะคะ อันนี้ ระหว่างไปเอารถไป ที่บ้านไม่รู้ว่า หนึ่งอุ้ม หรือว่าสองอุ้มไปแล้ว นู่นนะคะ ก็กำลังเกี่ยว เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสิ ห้าไร่เราจะได้เท่าไหร่นะคะ แดดเปรี้ยงมากเลยค่ะทุกคน พ่อ อุ้มเดียวไงน่ะ ลงลงไปแน่ๆกี่อุ้ม อุ้มเดียว แสดงว่ามาแบบเต็มเต็มอุ้ม นี่อุ้มเดียวนะคะ นู่น กำลังเกี่ยวอีก เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะได้สองอุ้มเต็มเต็มไหมสองอุ้มเต็มเต็ม รอดูนะคะ เราก็ลุ้นเหมือนกันเนาะ แต่ราคามันไม่น่าลุ้นเลย เกษตรกรก็แบบนี้นะคะ เราลงทุน เกษตรกรเป็นผู้ลงทุนนะคะ ลงทุนลงแรงนะคะ แต่กำหนดราคาไม่ได้นะคะเราก็ ผลิตให้เขาอย่างเดียว ส่วนเขาจะกำหนดราคาเท่าไหร่เราก็ต้อง ตามสภาพของเรานะคะมันก็อยู่ที่สภาพข้าวโพด เราด้วยนะคะขายข้าวขายข้าวโพดนะคะมันก็ต้องดูตามสภาพ สภาพข้าวโพดข้าวตัวเองด้วยนะคะ เราจะได้ราคาประมาณไหนเราก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาจะไป ตากแห้งอะไรเขามีกลไกของเขาอีกเราเป็นแค่ฝ่ายผลิตนะคะ ส่วนเขาต้องไป อะไรนะพ่อค้าคนกลางเขาต้องไปอบแห้งไปอะไรอีกหลายขั้นหลายตอนนะคะกว่าจะ ผ่านกระบวนการอีกหลายอย่างนะคะของเรามันก็กระบวนการการตั้งแต่ไถ ไถปลูกนะคะดูแลรดน้ำฉีดยานะคะใส่ปุ๋ย แล้วก็ยันเก็บเกี่ยวนะคะอันนี้จะเป็นหน้าที่ของ ชาวเกษตรกรหรือชาวไร่นะคะชาวไร่ชาวสวนเนาะ เป็นหน้าที่ของพวกเรา ส่วนเราไปขายพ่อค้าคนกลางเขาก็ต้องไป ผ่านกระบวนการอีกหลายอย่างไปอบไปอะไรของเขากว่าจะไปผลิตเป็น ออกมาเป็นสินค้าอย่างนี้ก็น่าจะไปเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะ เขาก็เป็นขบวนการของเขาไปอีกขั้นตอนนึงนะคะ เราก็เป็นขั้นตอนผู้ผลิตการดูแลนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราไป แล้วก็เอาไปขายนะคะ ทำให้ดีก็คงไม่ขาดทุนหรอกค่ะ ทำให้ดีต่อให้ราคามันไม่ไม่ใช่ว่ามันก็จะลงจนใจหายหรอกทุกคน มันก็ไม่ได้ลงจนแบบถึงก็ไม่สมส่วนหรอกเนาะ มันก็ลงบ้าง มันก็ไม่ไม่เกิน ไม่เกินแบบ เกินการลงทุนเราหรอกมั้ง พืชผลนะ ถ้ามันงั้นก็สุดๆนะนะ ใครมันจะไปอยู่ได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าอย่างเราลงทุน เราลงทุนแล้วเราขายผลผลิต มันก็ต้อง มันก็ต้องเหลือแหละทุกคน ถ้าเราทำดีอ่ะ เราทำไม่ดีไม่ได้ มันก็อยู่ตามที่สภาพของการดูแลของ ของเรา แล้วก็อยู่ที่เขตพื้นที่ พื้นที่การดูแลนะคะ การลงทุนลงแรง มันหลายปัจจัยนะคะ กว่าจะออกมาเป็นผลผลิตอย่างนี้ได้นะคะ อย่างน้อยทำเกษตร ทำเกษตรต้องมีทุนนะคะ ไม่มีทุนก็จบนะคะ ใครไม่มีทุนมันก็จบนะคะ ต่อให้เรามีที่ทำนะ เราไม่มีทุนลง หรือว่าใส่ปุ๋ยใส่ยา มันไม่ถึง ทุนไม่ถึง มันก็ลำบากนะคะ ใครว่าทำเกษตรกร อ่ะ บางคนก็บอกว่าทำเกษตรกรไม่รวยหรอก อ้าว มันไม่รวยค่ะ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยเราก็ถ้าเรามีที่ของเราเนาะ เรามีที่ของเราด้วย อย่างน้อยมันก็ประหยัดทุน เออ เราเช่ามั่งมันก็ต้องตามกำลัง อย่างเราจะเช่าเขาอ่ะ เราก็ต้องดูกำลังตัวเราด้วยเนาะ เราอย่าไปเช่าเกินกำลังตัวเรา เราเช่าได้เราก็ต้องดูแลได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามอง เออ มันทำเกษตรทำอะไรอย่างงี้ โอ้ ไม่รวยหรอก อ้าว เราก็เคยเจอคำพูดนี้ เราก็ไม่ได้หวังรวยค่ะ ไม่มีอาชีพไหนที่ว่ารวยหรอก ถ้ารวยก็คือการแบบไม่ต้องทำอะไรเนาะ ถึงจะเรียกว่าคนรวย คนรวยเขายังทำ ไม่มีอาชีพไหนหรอก จริงไหมคะ คือมันก็ มันก็เจอหลายคำพูดอะเนาะ แต่ถ้าเราไปใส่ใจมันมาก ก็อย่าไปใส่ใจเลย ไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราหรอก คือแต่ก่อน ก่อนที่เขาจะมาทำเกษตรจริงๆจังๆเนี้ย คำพูดมันก็เจออยู่แล้วล่ะค่ะ เรียนจบมามาทำเกษตร จบมาเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ย มันเป็นแล้วเป็นแบบ เออ ถ้าเรา เรา เราก็ต้องมองช่องมองทางเนาะ ครอบครัวเรา เรามาแบบเนี้ย แล้วเราจะแบบ ปล่อยให้ครอบครัวเราแบบทำอยู่เบื้องหลังอย่างงี้ แบบบางทียัง ยังแบบเขาทำเบื้องหลังอะ เหมือนอย่าง อะ ส่ง พ่อส่งเรียนเนาะ ส่งเราเรียน ก็เขาก็ทำมาจากเกษตรกรนี่เนี่ย ทำอาชีพอย่างเงี้ย ส่งลูกเรียนน่ะ ก็ยังส่งลูกเรียนได้ ส่งจนจบได้ อะ ทำไมเราถึงจบมา เรามาทำไม่ได้ เรา เราทำอะ วัยรุ่นยุคใหม่ใช่ไหมคะ แคทบอกเลยว่าเราทำเกษตรกรอะ ถึงเราจะทำแบบเป็นพืชสวนทำไร อะ ภาพรวม ภาพโดยรวม มัน มันไม่มี มันอาจจะดูไม่สวยไม่เท่เนาะ ไม่ได้อยู่ห้องแอร์เนาะ อยู่ตากแอร์เงี้ย ตากแอร์ ตากแดดอย่างเงี้ยนะ คืองานมัน มันก็เนี่ย มันก็อยู่ที่ความชอบนะคะ บางคนนะ เอ้ย ไปอยู่ห้องแอร์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็อยากแบบนั้นเนาะ แต่เราชอบของเราแบบเนี้ย แคทก็ชอบของแคทอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดนะ จนน่าจะลบคำประมาทคำดูถูกต่างๆมามั่งแล้ว เพราะว่า ก็ทำไงอ่ะ พื้นฐานของเรามันเป็นแบบนี้อ่ะ พื้น พื้นฐานเรามาแบบเนี้ย เราจะมาทิ้งเบื้องหลังให้เขาทำแบบคนเดียวคนเดียวแล้วก็อยู่ ทำของเรามั่ง ให้กำลังใจกันมั่ง ทำทำไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เรามันก็ไม่ได้อายุจะมากมาย อยู่ยืนยาวคงกระพันเป็นหมื่นๆปีเนาะ มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่หรอก มันก็มีอยู่ในใจแหละ แต่บางทีเราก็ไม่อยากจะพูดเนาะ บางทีบางอย่างมัน มันอยู่ในใจแล้ว เราทำ เราทำให้ดีในภาพ เราทำเกษตรกรก็จริงอะ แต่แบบว่าเราก็ต้องมีอาชีพเสริม สำหรับแคทอะ แคท แคทพูดเสมอเลยว่าต้องมีอาชีพ อาชีพเสริมจริงๆทุกคน อย่างแคทอะ นอกจากแคทจะทำอาชีพเกษตรกร อ่า แคทจะมีรถรองส่วนตัวคันนึงเนาะ สำหรับของแคทก็จะเป็นรถกระบะดำ ที่พ่อเป็นคนแบบออกทุนให้ แล้วก็ค่อยๆส่งพ่อเนาะ แคทก็ยังมีแบบภาระ แล้วก็มีผู้สนับสนุนเบื้องหลังที่คอยช่วยเหลือแคทเนาะ แล้วแคทก็พยายามแบบหาช่องหาทาง อ่ะ แล้วก็เอาโซเชียลของแคทเนี่ย YouTube TikTok เพจ เฟซ อะไรของแคทเนี่ย แคทก็เล่น เล่นแล้วต้องใช้ให้เป็นไง เราไปในทางที่ดี เราไปหาช่องหาทางหารายได้ สำหรับแคท แคทมองว่ามัน มันน่าจะในแต่ก่อนตอนที่ทำ มันไม่ได้ว่า เอ้ย เราจะต้องปุ้งปังอย่างเขาได้ เราก็ไม่รู้แต่ว่า